สวัสดีครับ วันนี้ผมมียางอีกหนึ่งตัวมาแนะนำนอกจากผมจะเป็นตัวแทนจำหน่ายยาง Double Star นะครับ ยาง จี ที และแบรนด์ชั้นนำทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ทางเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายยางโอตานินะครับ ตัวนี้เป็นโอตานินะครับ ขนาด สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ อัตราเทียบเท่าชั้นผ้าใบอยู่ที่ สิบหก พี อาร์ นะครับผม รุ่น โอ เอช หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ เป็นลายดอกสร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ ตัวนี้หน้ายางกว้าง นะครับ เทียบเท่าแบรนด์ชั้นนำนะครับ สี่ร่องรีดน้ำนะครับ มีร่องดีดหินตรงกลาง นะครับ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานให้เขา นะครับ เสริมความแข็งแรงที่ไหล่ยางนะครับ เนื้อยางเหนียวนะครับ ทนทานการบาดตำอายุการใช้งานยาวนาน นะครับ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องอายุการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลายดอกสร้อยสามารถใส่ได้ตั้งแต่ล้อหนึ่งถึงล้อยี่สิบสอง นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ พิกัดเชียงรากใหญ่ทนุ่มปทุมก่อนวัดบัวหลวงนะครับ ร้านยางสอเจริญทรัพย์ไทยของผมนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายยางโอตานิเหมือนกันนะครับ สายแบกสายล่องนะครับ ผมมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ เชียงรากใหญ่ทนุ่มก่อนถึงวัดบัวหลวง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ติดต่อช่องทาง ไลน์แอดก็เบอร์นี้เลยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube สอเจริญทรัพย์ไทยด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ